เนื้อปูไข่ปู ผัดพริกเหลือง
จ้ะ
นี่ก็พริกเหลืองค่ะแล้วก็หั่นเนี่ยเดี๋ยวไปโขลกกับกระเทียมเด้อ
อืม
อ่ะคอยดูจ้ะ ถั่วฝักยาวด้วยค่ะหั่นแบบเนี้ยหั่นท่อน ใส่แค่พอเป็นสีสันนะจ๊ะ หรือถ้าใครชอบมากก็ใส่ไปเยอะก็ได้เนาะ
จ้ะ
ไม่ใช่ปัญหา ใครชอบกินถั่วฝักยาวเป็นพิเศษก็ใส่ไปเลย ดีๆลูกนี่ค่ะพริกเหลืองแล้วค่ะบอโว่เข้าไป เดี๋ยวเอามาใส่ครกค่ะ เทียมนะคะแต่ฉันใช้กระเทียมไทยแล้วก็ไม่ปอกเปลือกค่ะแต่เราล้างมันละ นะคะ แต่บางคนก็ใส่กระเทียมจีนแล้วฉันจะเดี๋ยวอันนี้ฉันจะใส่ไปด้วยเพื่อความจัดจ้านนะพริกเหลืองมันจะไม่เผ็ด
นี่พริกสวนเราเอง
พริกสวนเราเองค่ะ
อะไรคะคุณแม่
ฉัน ก็จะผัด ปูพริกเหลือง
จ้ะ
ฉันจะไม่ใช้น้ำมันนะแต่ฉันจะใช้มันหมูค่ะแล้วฉันจะเจียว ใช้น้ำมันอันนี้
เดี๋ยวให้มันหอม
ใช่แล้วมันจะหอมมากแล้วก็มีกากหมูปน
ๆจ้ะ
มันจะหอม
มีปู
ปูมีไข่ด้วย
จ้ะ จะมีพริกเหลืองโขลก เป็นสูตรใบมะกรูด
เดี๋ยวก็จะดูตอนนี้เหลือง
โอ้
กำลังหอมนะคะคุณเห็นไหมคะ
โอ้ ยหอมจ้ะ
มันหมูที่ มาพัดเนี่ยใช่อันนี้แทนน้ำมันเลยค่ะ
จ้ะ
ฉันชอบทำแบบนี้นะ
ใช้มันหมูแทนเลย
โอเคเอาพริกลงไปผัดเลยเด้อ
จ้ะ
เราจะจัดจ้านหน่อย อันนี้ก็คือพริกกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูที่โขลกรวมกัน
จ้ะ
แต่บางคนก็อาจจะโขลกละเอียดกว่านี้ค่ะแต่ฉันไม่ละเอียดเอาแบบหยาบ
มันเหลืองหอม
พัดให้หอมเลย พัดให้พริกหอมเลยค่ะทุกคน
อยากให้ โทรศัพท์มีกลิ่นเด้อทุกคนเอ้ย
เพราะมันเป็นกากหมูเนาะมันหอมจริงๆค่ะทุกคน
จ้ะ
ไปที่กระทะเลยลูก
จ้ะ
พัดพริกหอมเสร็จแล้วนะคะทุกคน
จ้ะ
ฉันจะใส่อันนี้เลยถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวใส่ไป นะฮะแล้วก็ อันนี้ก็คือน้ำมันหอยค่ะ
จ้ะ
ใส่ไปแล้วเราก็ชิมรสเอานะคะฉันจะบอกปริมาณก็ บางทีเราผัดหมูผัด ผัดอะไรมันปริมาณไม่เท่ากันอันนี้น้ำตาลก็ชูรสใส่รวมกันเลยนะ
อุ้ยขอโทษจ้ะ
น้ำตาลก็ชูรสใส่รวมกันเลย โอเคฉันจะใส่น้ำปลานิดหน่อย อย่าเพิ่งใส่เยอะนะน้ำปลา ผมจะเค็มเพราะว่าเราใส่อันนี้ไปค่อนข้างเยอะ ผัดไปเลย
แน่นอนมากเลย
แน่นอนไหม
แน่นอนมาก
โอเคอันนี้ก็เป็นน้ำล้างครกอะค่ะ
จ้ะ
เติมน้ำไปนิดนึง โอเคค่ะ
อืม
ชิมรสชาติพอดีแล้วเราก็ใส่ปูไปเลย เพราะว่าใส่ปูแล้วเราจะคนมากไม่ได้
จ้ะ โอ้
ปูเราจะมีทั้งกล้ามมันแล้วก็กันเชียงมันนะคะไข่มันด้วย
อันนี้คุณแม่ผัดให้ลูกน้องกินนะคะทุกคน
ให้ลูกน้องให้ลูกชายด้วย
คุณแม่ กินอะไรลูกน้องก็ได้กิน
กินด้วยกันค่ะ
อะไร โอ้ดูก้อน
เดี๋ยวเอาไฟนิดนึง ขยับให้มันเข้าเนื้อก่อนค่ะเพราะว่า ไม่ดูเหลืองพริกเหลืองไข่เลยทีนี้
แชมแชมแชม
โอเคค่ะขอชิมนิดนึงค่ะ
อืมอืม โอ้ยคุณแม่มีคนโทรเข้ามาค่ะ
ฮะ
มีคนโทรเข้ามา
ใครโทรเนาะไผ่โทรมาเนาะ คือว้าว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 กับเขามันแท้
วางไปแล้ว
ได้ยินเสียงว้าววางเลย
โอ้
โอเคเรียบร้อยค่ะอร่อยมากการ์ตูนโอเค
ย ให้ผมชิม
ให้ลูกสาวชิมหน่อยนะคะ ทำไมไม่กินอ่ะ
แซ่บทุกคนแซ่บแซ่บ
นัวนัวอร่อยจริงๆนะ
อร่อยมากค่ะคุณแม่ขอบคุณมากนะคะให้ลูกทานแต่ของดีๆก็เริ่มต้นสูง
เนี่ย โอ้ไข่ปูด้วยค่ะอร่อยเลยล่ะคุณค่ะเลี่ยมเลย
ดูนะ